ช่วงที่แล้วเราพาไปรู้จักกับผู้ช่วยหมอมาแล้ว2ด้าน ตอนนี้เราจะพาไปรู้จักกับผู้ช่วยหมอคนสำคัญ ที่จะช่วยให้คุณหมอวิเคราะห์ชิ้นเนื้อของร่างกายคนเรา ที่ห้องนี้นี่แหละครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องศัลยพยาธิวิทยาครับภาควิชาพยาธิวิทยา
ต้องครับ
คณะแพทยศาสตร์ของศิริราชเนี่ยครับนี่คือพี่เปียกสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
เห็นห้องนี้ค่อนข้างจะวุ่นวายคนเยอะเหมือนกันนะฮะ
ครับ
หน่วยนี้เนี่ยเราเป็นผู้ช่วยของคุณหมอเนี่ยช่วยยังไงบ้างครับพี่เปียก
คือหน้าที่ของนักวิชาการโสตทัศน์เนี่ยมีหน้าที่บันทึกภาพการตรวจชิ้นเนื้อที่ได้จากการผ่าตัดผู้ป่วย
ครับ ครับ อ๋อ
ในรายที่สำคัญและเห็นว่ามีประโยชน์ต่อการเรียนการสอนและการวิจัย
ครับ แบบไหนถึงสำคัญและมีประโยชน์นี่เราดูจากตรงไหนฮะ
ก็คือลักษณะของโรคที่ตรวจพบในชิ้นเนื้อแต่ละชิ้นที่ส่งมานะครับ
ครับ ครับอาจจะมีทั้งความแปลกไม่เหมือนรายอื่นๆ
ครับ
หรือว่าขนาดผิดปกติแค่ไหนอะไรอย่างนั้นนะฮะ
ใช่ครับ ครับ
อืมแล้วชิ้นเนื้อที่ส่งมานี่พอส่งมาเรา จะมาทำอะไรต่อจะมา
คือต้องผ่านการลงทะเบียนรับที่ห้องรับชิ้นเนื้อจะลงผู้ป่วย
ครับ ครับ
จากนั้นก็จะถูกเตรียมการเพื่อส่งมาที่ห้องนี้เพื่อให้พยาธิแพทย์เป็นผู้ตรวจชิ้นเนื้อนั้นตามขั้นตอนวิธีปฏิบัตินะครับ
ครับ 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 พอเขาตัดไว้เสร็จพี่เปียกต้องมา
คือ
ถ่ายรูปเหรอฮะ
ถ่ายรูปครับอาจจะเริ่มตั้งแต่ทั้งชิ้นให้เห็น
ครับ
ลักษณะก้อนเนื้อทั้งชิ้นก่อน
อืม เดิมๆมายังไง
ครับมายังไงแล้วก็มาถ่ายขณะที่พยาธิแพทย์ทำการฝ่าหน้าตัดแล้วอีกครั้งหนึ่ง
ครับ อืม ทำไมต้องถ่ายเก็บไว้ฮะในเมื่อชิ้นเนื้อนี่ก็ไปตรวจอะไรได้อยู่แล้ว
ก็ ไปตรวจแล้วเราต้องการเก็บภาพนั้นไว้เป็นหลักฐาน
ครับ
เพื่อประกอบการ ให้การวินิจฉัยผู้ป่วยหรือว่า
อ๋อ
ใช้ประโยชน์ในการเรียนการสอนหรือว่าการทำวิจัย
ครับ อืม
การตีพิมพ์รายงานทางการแพทย์นะครับ
ครับ นี่ผมเข้าไปดูการทำงานได้ไหมฮะ
ได้ครับเชิญครับ
แล้วพี่เปียกต้องถ่ายไปด้วยไหมฮะ
ไม่จำเป็น
ยังนะฮะ
ครับ
ครับนี่มีเจ้าที่นี่เป็นใครบ้างครับ
ก็ อันนี้เป็นอาจารย์แพทย์ประจำบ้าน
ที่เห็นนี่คือชิ้นเนื้อเหรอฮะ
ใช่ครับ
ที่อาจารย์กำลังจะหยิบออกมาเนี่ย อ๋อหูนี่ส่วนไหนครับ
มดลูกค่ะ
มดลูกเหรอ
กับ ปีกมดลูกแล้วก็รังไข่สองข้าง
ครับ อืมโอ้ที่เอามาตรวจเพราะว่าเป็นอะไรยังไงฮะสงสัยว่าจะเป็นอะไร
อันนี้ก็เป็นก้อนเนื้องอกที่อยู่ในเนื้อของมดลูกค่ะแล้วก็มี
อ๋อ
ช็อกโกแลตซีสต์ที่
ครับ
รังไข่สองข้างค่ะก็เลยตัดออก
ช็อกโกแลตซีสนี่นะครับอ๋อครับผมครับแล้วฝั่งนู้นนะฮะ
เหมือนกันคือมีหลาย station นะครับ
ครับ เนี่ยคือเจ้าหน้าที่หรือว่าคุณหมอก็ตัดชิ้นเนื้อแล้วก็ลง
ครับ ลงรายละเอียดบันทึกข้อมูล
รายละเอียด แล้วพี่เบียร์จะมาถ่ายภาพ
เฉพาะชิ้นเนื้อชิ้นนี้ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กนี่ไม่ถ่ายนะครับ
ขั้นตอนไหน เมื่อ อ๋อฮะก็คือเมื่อ มีทั้งมาชิ้นใหญ่ยังไม่ตัดแล้วก็
ครับ ครับ ตัดแล้วคือในรายที่อาจารย์เห็นว่าน่าสนใจที่เห็น
ไปถ่ายด้วย ครับ อือฮึ
พยาธิสภาพชัดเจนก็จะเอาไปถ่ายรูป
ชิ้นนี้คืออะไรครับอาจารย์ครับ
อันนี้เป็นเต้านมเลย
โอ้ นี่
คือ ข้างขวา
มะเร็งเต้านมอะฮะ
ค่ะ อันนี้คือเต้านมที่ตัดออกมาค่ะ แต่ว่ามะเร็งนี่คือมันจะเป็นก้อนที่อยู่ข้างใน
เต้านมที่ตัดออกมา ครับอืม
ทีนี้ ปกติเราก็จะวัดก่อนนะคะ ก็จะเป็นขนาด
อืม
19 คูณ 15 คูณ 5 เซน
เห็นชิ้นเนื้อแบบนี้ พี่แอดเราถึงกลับพูดไม่ออกเลยทีเดียว ว่าแต่ชิ้นเนื้อเหล่านี้พอหั่นแยกออกมาแล้ว ผู้ช่วยหมอของเราจะทำอย่างไรต่อล่ะครับ
ตอนนี้พี่เปียกก็กำลังจัดเตรียมอุปกรณ์รวมทั้งกล้องนะครับสำหรับที่จะเตรียมถ่ายชิ้นเนื้อที่จะถูกส่งมาครับนี่ก็เป็นอีกหน้าที่หนึ่งของผู้ช่วยหมอ ที่จะต้องถ่ายชิ้นเนื้อเพื่อประโยชน์ในการวินิจฉัยและรักษาต่อไปครับ นี่คือชิ้นที่ตรงเต้านมที่อาจารย์ตัดมาเมื่อกี้
ชิ้นเนื้อที่อาจารย์ตรวจ ใช่ครับอันนี้คือฝาหน้าตัด
ครับ
แนวระนาบนะครับ
เฮ้ยมันมีเป็นสีฟ้าๆเหลืองๆอะไรเนี่ย
สีฟ้านี่คืออาจารย์ทำแลนด์มาร์กไว้เพื่อจะ
ครับครับ
สีนี้เป็นตัวกำหนดเวลาตัดย้อม
อืม
ชิ้นเนื้อตัดบางย้อมสีเพื่อจะดูกล้องจุลทรรศน์จะได้เห็นตำแหน่งที่อาจารย์ทำเครื่องหมายไว้
ครับ แต่สีจะไม่มีผลอะไรกับการไปวินิจฉัย
ไม่มีผลต่อการแปลผล ครับ
อ๋อฮะแล้วเมื่อกี้พี่เปียกถ่ายส่วนไหนยังไงบ้างครับ
คือชิ้นเนื้อที่อาจารย์ตัดหน้าตัดมาแนวระนาบเนี่ยผมถ่ายทั้งชิ้นก่อนตามหลักวิชาการนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ถ่ายทั้งชิ้นให้เห็นสภาพสัมพันธภาพโดยรวมว่าชิ้นเนื้อมีลักษณะอย่างไร
อืม ครับ
เสร็จแล้วถึงมาถ่ายระยะใกล้ให้เห็นว่ามีก้อนเนื้องอกบริเวณตรงนี้
อืม ในบริเวณที่มีสีฟ้าตรงนี้
ครับ ตรงนี้ครับก้อนเนื้องอกที่มีไขมัน
อ๋อตรงนี้นะแล้วต้องถ่ายละเอียดกว่านี้ไหมฮะ
ก็ในขั้นตอนนี้ก็มีถ่ายทั้งชิ้นถ่ายระยะใกล้ถ้ามี
ฮะ
เรื่องราวอื่นมากกว่านี้ก็ต้องถ่ายเก็บไว้อีกมากกว่านี้มากกว่า2
ครับ อืม
3ได้
ครับแล้วแต่คุณหมอจะระบุมา
ใช่ครับใช่ครับ
ว่าถ่ายไงบ้าง
บางทีอาจจะตัดหลายชิ้นแต่ละชิ้นจะเห็นรอยโรคไม่เท่ากันในแนวระนาบ
ครับ อ๋อ ครับ
ชิ้นอื่นอาจจะเห็นมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ก็ได้
ครับ ครับจากตรงนี้ฮะเมื่อถ่ายภาพเสร็จแล้ว
ครับ
ชิ้นเนื้อจะถูกส่งไปไหนแล้วภาพจะต้องทำยังไงต่อไปฮะ
ชิ้นเนื้อนี้อาจารย์จะกลับไปตัดต่อตัดเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อจะลงบล็อกผ่านกระบวนการ process เพื่อให้เตรียมชิ้นเนื้อสำหรับไปทำตัดบางย้อมสี
ครับ อืม ครับ
ในระดับของที่จะดูด้วยกล้องจุลทรรศน์
ครับแล้วภาพที่ได้ล่ะฮะ
ภาพที่ได้อันนี้ก็เก็บเข้าคลังภาพของภาควิชา
อืม
จะมีหมายเลขกำกับ
ครับ
ชัดเจนจะไม่ปะปนกันในผู้ป่วยแต่ละราย
ครับ ครับ
กำหนดปีพ.ศ. number specimen ครับ
อื ม เวลาเรียกมาดูก็จะเรียกได้ง่ายถูกต้อง
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วคุณหมอต้องเอาภาพนี้ไปทำอะไรต่ออีกไหมฮะ
หลายกรณีคืออาจจะประกอบ report รายงานทางการแพทย์
ครับ
แล้วก็อาจจะใช้ในการเขียนบทความตีพิมพ์การวิจัยค้นคว้าหรือว่าตีพิมพ์รายงานทางการแพทย์ต่อไป
อืม ครับ อืมครับ
ครับ
โอ้ อุ๊ยเห็นชัดเลยนะครับเป็นเซลล์เป็นเม็ดกลมๆเป็น นี่คือที่เราย้อมสีเราจะทำเพื่อให้เห็นชัดแบบนี้เหรอฮะ
ใช่ครับ
อ๋อก็คือภาพที่หน้าจอเนี่ย
ครับ
ครับนี่เป็นเนื้อเยื่อมาจากส่วนไหนยังไงครับ
เนื้อเยื่อที่เกิดผิดปกติแล้ว พยาธิแพทย์ตัดข้อเน้นมาแล้วก็ตัดผ่านกระบวนการมาเป็นทิชชูเรามาตรวจดูระดับกล้องจุลทรรศน์ก็จะเห็นว่าใน
ครับ อืม ครับ ครับ
หนึ่งภาพเนี่ยจะมีลักษณะของโครงสร้างของเซลล์นะที่เป็นเนื้องอกไม่บอกตำแหน่งนะครับ
ครับ อ๋อไม่บอกตำแหน่งมาฮะ
ครับ ไม่ได้ระบุไว้ในสไลด์นะครับ
อ๋อ สมมุติเป็นสไลด์อย่างเงี้ยฮะเวลาที่พยาธิแพทย์จะระบุว่าเป็นจุดไหนตำแหน่งไหนจะทำยังไงฮะ
คืออาจารย์จะดูคร่าวๆมาก่อนทั้งอันแล้วก็หาพื้นที่
ครับ ครับ
ดูทั้งชิ้น ดูละเอียดมากนะครับเพื่อจะดูตำแหน่งที่เซลล์มัน
อืม ฮะ
มีรูปร่างผิดปกติ
ครับ
อันนี้ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงในระดับเซลล์
ครับ
ครับ
แล้วตรงระบุนี่จะพอมาถึงพี่จะรู้ได้ไงว่าตำแหน่งไหนที่ต้องถ่ายตรงไหน
ก็เราดูหน้าจออาจารย์ก็จะภาพที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมเราก็จัดภาพให้ดีปรับโฟกัสให้ชัดที่สุดให้ภาพมีความคมชัดทั้งระนาบ
อ๋อ คือเอาตรงนี้ ครับ อืม ฮะมีตัวอย่างภาพไหมครับพี่
ตัวอย่างภาพอันนี้คือ ตัวอย่างภาพที่ถ่ายผ่านกล้องจุลทรรศน์ด้วยระบบดิจิตอลนะครับแล้วก็นำภาพนี้ไปอัดขยาย
ครับ อืม
ทั่วๆแบบ
อ๋อ
ส่งแลบทั่วๆไปก็จะได้
เนี่ย ครับ
ภาพที่มีขนาดต่างๆกันตามวัตถุประสงค์ก็เอาไปทำได้หลายอย่างไปทำนิทรรศการไปตีพิมพ์ก็ใช้ภาพพวกนี้ครับ
อืม ภาพ ครับ คืออย่างเราไม่ใช่แพทย์เราไม่ใช่ผู้ที่มีความรู้เรื่องนี้พอดูแล้วก็โอ้สวยดีสีสวยหรืออะไรแต่ภาพที่ดีเนี่ยจะต้องเป็นยังไงครับพี่เอกต้องดูยังไง
ภาพที่ดีต้องประกอบด้วยองค์ประกอบของภาพนะครับมีเรื่องราว
ครับ อืม
บ่งบอกลักษณะของความผิดปกติในระดับเซลล์
ครับ
อันนี้เป็นชิ้นเนื้อที่ได้จากไต
ครับภาพนั้นก็บอกเรื่องราวอาการ
เรื่องราวการเป็นโรค
โรคที่มี
ชนิดไหน
ครับ
ครับความรุนแรงของโรค
ก็ผม พยายามเทียบกับการถ่ายภาพทั่วไปบอกภาพภาพหนึ่งเนี่ยมันบรรยายได้โอ้โหแทนคำได้
แทนตัวอักษร ใช่ครับ
เยอะเยอะแยะมากอันนี้ก็คงจะเหมือนกันนะ
ครับ อันนี้ถ้าเป็นผู้มีความรู้ทางการแพทย์เป็นแพทย์หรือว่าเป็นบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยเขาสามารถรู้เลยว่าผู้ป่วยรายนี้เป็นโรคอะไร
ฮะ ครับ
ครับ
อืมจากภาพ
จากภาพภาพเดียวครับ
ที่ดีและชัดเจน
ครับ
งานนี้นับว่าเป็นงานที่ท้าทายเอามากๆ ไม่ใช่แค่เอาชิ้นเนื้อมาจัดวาง แล้วจะถ่ายภาพนั้นได้เลย แต่ละขั้นตอนที่ทำต้องมีทั้งความละเอียด รอบคอบ และความชำนาญ ไม่ใช่ใครก็จะสามารถถ่ายภาพแบบนี้ได้นะครับ ผู้ช่วยหมอคนต่อไปที่เราจะพาไปรู้จัก ไม่ค่อยมีใครได้เห็นการทำงานของเขาสักเท่าไหร่ เพราะที่ทำงานของเขาคือห้องนี้ครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าห้องผ่าตัดที่ตึกสยามมินนะครับ ผู้ช่วยหมออีกคนกำลังทำงานอยู่ สังเกตนะครับ หมอก็ถืออุปกรณ์ถือมีดถืออะไร หรือว่าคนอื่นๆเจ้าหน้าที่ก็มีเครื่องไม้เครื่องมือ แต่ผู้ช่วยหมอคนนั้น ถือกล้องครับ เดี๋ยวผมจะคุยกับเขาว่าทำไมต้องไปถ่ายรูปข้างในห้องผ่าตัดด้วย พี่เปิ้ลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้บุกถึงห้องผ่าตัดเลยนะฮะ
ครับมาห้องผ่าตัดหัวใจนะครับ
อ๋อนั่นผ่าตัดหัวใจอยู่เลยเหรอครับโอ้โห
<laughs> ครับผมครับ
ก็เห็นเจ้าหน้าที่เขาทำงานกันก็ค่อนข้างจะเครียดเหมือนกันนะฮะ
อ๋อ
แต่ทำไมพี่เปิ้ลไปถ่ายรูปอะไรข้างในถ่ายอะไรฮะ
คือเคสมันมีปัญหาแล้วก็เป็นเคสที่หายาก
ครับ
อาจารย์เขาก็ต้องการภาพเพื่อที่จะใช้สอนแล้วก็ใช้ตีพิมพ์ ผมก็เลย
อืม ฮะ
ต้องเข้าไปบันทึกภาพ
ครับ
เหตุการณ์ด้วย
ที่บันทึกเนี่ยบันทึกตอนที่เจ้าหน้าที่หรือว่าคุณหมอกำลังทำงาน
โนครับเขา
หรือว่าเป็นถ่ายที่
ขณะที่คุณหมอกำลังทำงานแต่เขาจะเปิดช่องให้เราถ่ายช่วงนั้นเพราะว่าเป็นช่วงที่เห็น
ฮะ ครับ อวัยวะ
ที่สำคัญที่ต้องการ
ที่ผ่า ตรงนั้นเลยเหรอฮะ
ตรงนั้นครับ
มี ความจำเป็นอะไรบ้างหรือกรณีไหนบ้างที่จะต้องถ่ายภาพ
เคสที่มักจะหายากๆหนึ่งแล้วนะฮะแล้วก็มีปัญหา
ครับ ครับ
เคสที่คิดว่าน่าสนใจเพราะว่าไอการถ่ายภาพในห้องผ่าตัดเนี่ย
อืม
คือเราจะไม่ได้ถ่าย ทุกเคสไปนะฮะจะถ่ายเพราะเคสที่
อืมครับ
มีความสนใจ
อืมไม่ใช่ว่าสมมติมีใครมาถ่ายแล้วญาติบอกถ่ายภาพเป็นที่ระลึกให้หน่อยอะไร
ทางการแพทย์ อ๋อไม่ได้ครับไม่ได้ครับเพราะว่าไม่ได้ครับเพราะนี่เป็น
ไม่ใช่ใช่ไหมฮะ ฮะ
เรื่องของจรรยาบรรณแล้วก็เป็น
ครับ
กฎหมายนะฮะเพราะว่า
อืม
หนึ่ง ภาพทางการแพทย์พวกนี้เผยแพร่โดยไม่ขออนุญาตไม่ได้
แสดงว่าคนไข้จะต้องอนุญาตยินยอมให้พี่เปิ้ลเข้าไปถ่ายหรือว่าคุณหมอนำภาพนี้ไปใช้งานต่อได้
ครับคนไข้ยินยอม ครับ ใช่ครับใช่ใช่
อ๋อ ผมพยายามนึกว่าเอ๊ะทำไมในห้องผ่าตัดจำเป็นอะไรต้องถ่ายพี่เปิ้ลบอกว่าเพื่อคุณหมออาจจะมีเคสยากๆหรือกรณียากๆเอาไปสอนต่อหรือตีพิมพ์ก็ได้แล้ว
ครับ
กรณีอื่นมีไหมฮะที่เกี่ยวข้องกับการรักษาถ้าไม่ถ่ายรูปมันจะมีผลต่อการรักษาทำได้ไม่ดีพอก็เลยต้องมี
อืม อ๋อมีฮะส่วนใหญ่เป็นของทางด้านศัลยกรรมตกแต่งนะฮะ
อ๋อ
คืออย่างเช่น ทำ คืออย่างศิริราชเราเนี่ย
ครับ
การเสริมสวยเนี่ย ก็ทำเพื่อ ใช้ให้แพทย์ประจำบ้านได้เรียนรู้แต่ว่าจะไม่ทำแบบ
ครับ
แบบ commercial หรือโรงพยาบาลเอกชน
ไม่ใช่เสริมจมูกเพื่อความสวยงามหรือว่าจะขอ
ไม่ครับไม่ครับไม่ครับ ไม่ครับจะไม่ทำฮะ
ทำ ตัดกรามขยายคางอะไรเงี้ยไม่ใช่
ไม่ครับไม่ครับศิริราชจะทำเพื่อคนไข้ที่มีปัญหาจริงๆนะครับ
ครับ อ๋อ อย่างเช่นอะไรบ้างฮะกรณีไหน
ก็ปากแหว่งเพดานโหว่เนี่ยทำบ่อยมากนะฮะคนไข้แขนขาดต่อแขน
อ๋อครับ อืม
บางครั้งเราก็ทำการแปลงเพศให้คนไข้ก็มี
ครับ
นะครับเช่นคนไข้ทางด้านจิตเวชซึ่งมีความผิดปกติ
อืม ครับ
ทางนี้ก็จะทำแต่ว่าทำเพื่อการเรียนการสอน
ครับ ไม่ใช่เพื่อความสวยงามหรือเพื่อความพอใจของคนไข้อย่างนั้น
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ครับ ใช่ครับแต่ถ่ายเพื่อสอน
ครับ
จะเป็นลักษณะเฉียบพลัน
ฮะ
จะโดนตามแบบเดี๋ยวนี้เลยนะขอเปิดไปเจอเช่นแปลกๆเนี่ยโอเค
ยังไงฮะ อ๋อเหรอครับ อ๋อโหมีด่วนๆอย่างนั้นเหรอครับ
นะครับ มีครับมีครับ
บ่อยไหมฮะพี่เปิ้ลโดน
บ่อยครับศิริราชเป็นสิ่ง
เหรอครับ
ที่สุดของเรื่องที่
ครับ
ยากแสนยากแล้วก็จะมาที่นี่ครับ
ครับ แสดงว่าเมื่อถึงเวลาทำงานพี่เปิ้ลก็ต้องอยู่ที่นี่รอ standby รอ
standby ตลอดนะ ครับ
ความชำนาญหรือว่าทักษะเฉพาะด้านเนี่ยของพี่เปิ้ลที่ทำหน้าที่นี่คืออะไรบ้างฮะ
คือการถ่ายภาพในห้องผ่าตัดเนี่ยมันจะ เป็นอะไรที่ออกจะไม่เหมือนคนอื่นเขาเช่น
ครับ
หนึ่งเรื่องของเขาเรียก sterile technique คือการสัมผัสกับคนไข้
ครับ
นะฮะ ในชุดที่เรามองผ่านห้องผ่าตัดไปเห็นเขียวๆนะเราโดนไม่ได้นะครับ
อ๋อ
โดนถือว่าเป็นการ touch สิ่งแปลกปลอมเข้าไปแล้วนะฮะ
ครับ
โอกาสที่คนไข้จะติดเชื้อก็มีเขาเรียก sterile technique เพราะงั้นช่างภาพหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม อืม
ก็ต้องเหมือนหมอ
ครับ
โดนตัวคนไข้ไม่ได้โดนเตียงผ่าตัดไม่ได้ถ้าโดนเอาออกหมดเลยนะฮะเห็นเป็นร้อยๆชิ้นนั้นเอาออกหมดแล้วเปลี่ยนชุดใหม่เลยนะฮะ
อืม เหรอฮะ อ๋อ
นะครับขณะที่ถ่ายทำผ่าตัดเนี่ยความแม่นยำของกล้อง ของความพร้อม ต้อง 100% นะครับ
อืม อื ม
เพราะอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงมาในร่างกายแล้วแค่วินาทีเดียวก็เปลี่ยนเลย
ครับ
นะครับถ้าถ่ายพลาดหรืออะไรก็คือจบละย้อนกลับมาเหมือนเดิมไม่ได้
อืม อืมอืมไม่ขอสามารถ
นะครับ
take ใหม่เอาเริ่มใหม่นับเริ่มใหม่เหมือนเราถ่ายทำรายการนี้ยังเริ่มใหม่ได้แต่อันนี้ไม่ได้
ไม่ครับนะครับ นี่คือร้อยคือร้อย
แล้ววินาทีนั้นก็คือสำคัญที่สุดได้วินาที
คือการกดชัตเตอร์คือ1ใน100 second ต้องจบเลยทีเดียว
อืม แล้วก็ต้องชัด
ต้องชัดต้องตรงไปตรงมา
คมชัดโฟกัสตรงไหนอะไรยังไง
แล้วก็การถ่ายภาพในห้องผ่าตัดเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น science 90% art 10% นะครับ
ครับ อ๋อ วิทย์กับศิลป์เนี่ยผสมผสานแต่ว่าวิทย์เยอะกว่านะ90 กับ10
composition ของภาพต้องมีครับผสมกัน ปิด 90 ศิลป์
ศิลป์ 10%
ครับคือ3ส่วนเนี่ยเป็น field operation
ครับ
อีกหนึ่งส่วนคือองค์ประกอบภาพเช่นเราถ่ายเข้ามาในช่องท้อง
อืม ครับ
ก้อนที่เป็นมะเร็งอยู่ก้อนหนึ่งแล้วเราถ่ายเข้าไปเต็มๆเนี่ย
ครับ อืม
บางทีเราไม่รู้เรื่องเลยอะไรแม้ทั้งตัวหมอยังไม่รู้เลยว่าอะไร
ว่าคือส่วนไหน อ๋อ
แต่ถ้าเรามีองค์ประกอบภาพซ้ายขวาเอานี่อยู่ตรงข้างๆตับนะอยู่ตรงข้างลำไส้นะเรา
ครับ อ๋อ
พร้อมที่จะ
ซึ่งของพวกนี้มันเป็นเหมือนกับ
เฉพาะ
เทคนิคเฉพาะหรือว่า
ตัวเฉพาะตัว
เป็นจริงๆเป็นศิลปะนะของช่างภาพแต่ละคนที่จะเลือกมุมเลือกจัดองค์ประกอบให้มันได้
ครับ ใช่ใช่ อย่างเช่นการถ่ายภาพในช่องท้องในหัวใจในสมองต่ออย่างไม่มีอะไรเหมือนกันแม้กระทั่ง
ครับ อืม
สีของอวัยวะข้างในอย่างเช่นลำไส้เนี่ยออกสีแดงชมพู
ครับ ครับ
แต่สมองขาวเนี่ยหน้ากล้องอาจจะต้องเปลี่ยนหมดละ
อืมแต่สีต้องเหมือนจริงไหมฮะต้องเหมือน
เพราะงั้น ต้องตรงจริงฮะต้องตรงจริงต้องตรงจริง
ต้องตรงจริงใช่ไหม เราปรับหน้ากล้องไหมไม่ได้เลย
ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับเพราะว่าทางการแพทย์คือหลักฐาน
ฮะ
เช่นคนไข้จะโดนตัดขาแล้วเราไปแต่งภาพให้เป็นสีสวยๆ
อ๋อ ครับ อืม
ซึ่งจริงขาคนไข้อาจจะดำ
ครับ
ก็เท่ากับขี้โกงอะ
อื
นะครับ
ม ถ่ายมาได้ยังไงต้องส่งไปอย่างนั้น
ต้องอย่างนั้นครับ หาอย่างนั้น
อืม
จะไม่มีการแต่งเติมภาพนะครับ
ครับ มีงานครั้งไหนไหมครับที่พี่คิดว่าโหมันต้องใช้การเตรียมการเยอะหรือมันพิเศษกว่างานอื่นแล้วกรณีนั้นเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
คือเคสที่เตรียมการนะส่วนใหญ่จะต้องเตรียมอยู่แล้วทุกเคสไม่ว่าเคสเล็กเคสใหญ่แต่เคสบางเคสเนี่ยมันเป็นความเป็นความตายของคนไข้นะฮะ
ครับ อืม ฮะ
คราวนี้จังหวะที่จะถ่ายเนี่ยบางครั้งเนี่ยศัลยแพทย์ที่เป็นคนผ่าเนี่ยไม่บอกเลยว่าถ่ายตอนนี้นะเพราะตอนนั้นอยู่ระหว่างการ
อืม ครับ
ตึงเครียด
หมอกำลัง
ใช้คำว่า stress มากนะฮะอย่างเช่น
ครับ
เส้นเลือดแดงใหญ่โป่งพองในช่องท้องเนี่ย
อ๋อ
โอกาสแตกเนี่ยก็เหมือนระเบิดในท้องนะฮะเลือดจะท่วมจอเลย
ครับ
นะครับ
อืม
ก็ คือต้องแข่งกับเวลาแล้วก็จังหวะที่เราเข้า
ครับ ครับ
หนึ่งไม่ไปรบกวนหมอผ่าตัด
ครับ
สองไม่ไปโดนตัวเขา
อืม
แต่ระยะห่างจากตัวศัลยแพทย์ที่กำลังทำผ่าตัดอยู่แค่คืบเดียว
ฮะ เพราะว่าเราก็ต้องเข้าไปให้ใกล้ที่สุดใช่ไหมแต่ก็ต้องไม่สัมผัส
ครับเราก็ต้องเข้าใกล้เขากำลังต้องผ่า
แล้วการตัดสินใจตรงนั้นที่พี่เบิ้ลบอกว่าบอกก็บอกไม่ได้ว่าให้ถ่ายตอนนี้
ครับนั่นคือประสบการณ์ครับที่รู้ว่าตรงนี้คือจะต้องถ่ายแล้ว
แล้ว อืม ครับ
เพราะว่าถ้าไม่มีประสบการณ์ตรงนี้ก็ รอแต่คำสั่งว่าอ้าวมาถ่ายนะมาถ่ายไม่
ไม่ได้ไม่ทัน
ไม่ได้ ครับ
มีกรณีไหนไหมครับที่พี่ได้ทำแล้วรู้สึกมีความสุขแล้วก็ได้ยิ้ม
ก็ผ่าตัดเด็กแฝด มันเป็นเรื่องที่แปลกแล้วก็เป็นการเตรียมการที่ใหญ่เพราะว่าต้องมี
อ๋อ ครับ
ผ่าน ที่ประชุม
อืม
ผ่านทั้ง กุมารผ่านทั้ง
ครับ
เราสารพัดเลย
แฝดสยามตัวติดกันเนี่ยนะต้องแยกออก
ใช่ครับ ใช่ครับแล้ววันทีมเวิร์กที่สนุกมาก20กว่าคนในห้องผ่าตัดผมพอจะมีรูปให้ได้เห็นกันนะครับซึ่งขออนุญาตอาจารย์เขาแล้วเขาก็อนุญาตนะครับ
ครับ อ๋อ ครับ อืม ครับ อือฮึ ตอนผ่าแล้วประสบความสำเร็จ
คือตอนที่ลุ้นที่สุดคือตอนที่มีดลงไปแล้วแบ่งหัวใจระหว่าง
อ๋อ
คนซ้ายคนขวาเนี่ย
ครับ
โดยไม่ทำให้เกิดอันตรายเกิดขึ้นนั่นคือสุดยอดของศัลยแพทย์ที่นี่นะฮะ
อืม อืมแล้วที่พี่ทำให้พี่ยิ้มนี่คือ
คือหนึ่งเด็กแยกออกจากกันโดย
ครับ
ไม่เกิดภาวะแทรกซ้อนสอง
ครับ
หลังจากนั้นอีกสัก 5-6 เดือนพ่อแม่อุ้มมาให้คุณหมอที่ทำผ่าตัดดู
อืม ครับ
เห็นรอยยิ้มนั่นคือความสุขแม้กระทั่งเราเป็นช่างภาพในห้องผ่าตัดเราก็ชื่นชมในผลงานของอาจารย์ที่ได้ทำนะครับ
ครับ อืม ครับ ครับ ผ่ามากี่คู่แล้วฮะ
โอ้หลายคู่ศิริราชนี่ถือว่าเยอะที่สุด หลายคู่มาก
ครับแล้วพี่ก็ได้มีโอกาสเข้าไป
นะครับ แทบทุกคู่เลยครับทุกคู่เลยครับ
ครับทุกคู่ ทุกคู่เลยนะฮะ
<laughs> ทุกคู่ครับ
เยี่ยมมากโอ้ขอบคุณมากเลยครับวันนี้เราได้เห็นแล้วก็ได้รู้อะไรที่เรานึกไม่ถึงอะเราไม่คิดว่าจะมี ผู้ช่วยหมอที่ต้องถือกล้องอยู่ในห้องผ่าตัดแบบนี้แล้วก็เป็นงานที่จำเป็นแล้วก็เป็นงานที่ต้องใช้ความสามารถประสบการณ์ทักษะมากๆพี่บอกพี่จบที่นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่มหิดลนะฮะ
ครับ
เขาเรียนที่ตึกไหนไงอยากไปดูฮะ
ตามไปดูเลยครับ
ดีฮะเดี๋ยวเราจะไปดูกัน
ช่วงหน้าครับ เราจะพาไปบุกถึงโรงเรียนที่สร้างผู้ช่วยหมอขึ้นมา ไปดูกันสิครับว่า เขามีวิธีการอย่างไรในการผลิตบุคลากรเก่งๆแบบนี้ขึ้นมาเป็นผู้ช่วยหมอ